ล็อกเก็ตหัวใจทองคำแท้ ทำในรูปแบบตลับสามารถเปิดปิดได้ ประดับด้วยเพชรแท้ขนาดน้ำหนักห้าตังค์ ฝังไว้ตรงกลางหัวใจ รูปแบบดาวห้าแฉก ให้ภาพสองใบแทนทุกล้านความหมายที่มี ด้วยล็อกเก็ตชิ้นนี้สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง งานที่ซอออกแบบสั่งทำพิเศษ ให้กับลูกค้าที่อยากจะได้ภาพสวยๆ ประดับแทนทุกความหมายไม่ว่าจะเป็นภาพโพลารอยด์หรือจะเป็นล็อกเก็ตแบบกันน้ำแบบนี้ ก็สามารถนำมาประยุกต์ใส่กับล็อกเก็ตชิ้นนี้ได้ค่ะ ดีไซน์แบบ simple เรียบง่าย เรียบหรูดูดี ใส่ได้ตลอดกาล เหมาะกับใส่ขนาดน้ำหนักสร้อยตั้งแต่ สอง บาทขึ้นไป หากใครสนใจนะคะ ตอนนี้มีพร้อมเสิร์ฟที่หน้าร้าน ลูกค้าสามารถหาภาพสวยๆที่ตัวเองมีอยู่ที่บ้าน ตัดแล้วก็ใส่ให้ได้ตามรูป shape ของหัวใจทั้งใบนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าใครจะสั่งทำล็อกเก็ตขึ้นใหม่ ด้วยดีไซน์ที่คุณชื่นชอบออกแบบ background ได้ ก็สามารถสั่งทำที่ร้านของเราได้เหมือนกันค่ะ สินค้าชิ้นนี้ซอออกแบบมาแบบพร้อมเสิร์ฟ มีให้บริการที่ห้างทอง รักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ หากสนใจสั่งซื้อกดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักแชทหาเราได้เลยค่ะ